เอาละพี่น้องป้องไปครับกราบสวัสดีครับโอ้เย่ <laughs> เซียนซ่าล่าบูยามันค่ากระสุนเก้ามันเอาเมื่อนี้เขาจะมาล็อกกันเนี่ยละ เอาไหมเฮ้ยหาหัว เมื่อนี้เขาจะมาเล่นกิจกรรมว่ามันเบิดเท่าไหร่นะจ๊ะ นะมันเบิดเท่าไหร่ถามบึ้งเอานะทุกคนรอดูว่ามันหมดเท่าไหร่อันดับแรกอย่าลืมกดหัวใจนะผมนะกดหัวใจคนละสามเทียนะผมนะแก้วนี่แหละเขาจะมากินเอาสกินปืนแม่งโผล่มาเนี่ย สวยอืมปืนแม่งโผล่มาจดก่อน เบิร์นเขาจะใส่เพชรเท่าไหร่มือนี่เด้อจวดแก้วไปน้องน่าหมุนเลยนะเริ่มมาน่ะเออ มันก็จะปิดปิดปิดกูว่าออกอันสุดท้ายเสียบ่ อันนั้นอย่าลืมกดไลค์พี่น้องนะช่อง YouTube ผมชื่อว่าอ้ายไก่ไทบ้านครับผม Facebook ผมชื่อว่า Kai Monster พี่น้องนะไลฟ์สตรีมทางเพจซุมือนะฮะอืม YouTube กับลงคลิปนะครับฝากไปติดตามนะแก้ว นะกดก่อนอืมค่ากระสุนเมื่อน เก้าว่าบวกไปคิดว่ามันเบิดเท่าไหร่นะครับบึ้งโอ้สัตว์กินสัตว์เลี้ยงจิ้งจอกลวงตากดอีก ยี่สิบเก้าเอาบวกไปอีกยี่สิบเก้าครับผม ได้รถเขาว่าได้กองอันห้าขวด เอากดไปอีกเท่าไหร่หกสิบเก้ากดอีกพี่น้องบวกอีก เบิร์ดไลน์ไปในซุปเจ้าอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันเด้อเบิร์ดเท่าไหร่นะผมนะ หมดเท่าไหร่คอมเมนต์มาเอาบวกอีกเก้าสิบเก้ากดทำไมวะนั่น สวยแก้วนั่นกดอีก ร้อยสี่สิบเก้านะกดไปห้าขวด เอ่อออกอันสุดท้ายนั่นเออว่าแล้วต้องออกอันสุดท้ายกดอีกร้อยเก้าเก้านะออกข้างบักปอบ นะผมว่าออกอันสุดท้ายพี่น้อง เออกดอีกกล้องผมอาจจะบังนะอาจจะเดี๋ยวไม่เห็นนะกล้องผมเนี่ยเอาบวกอีกสองเก้าเก้า อ่ากดอีกกดอีก เออสวย เออได้ทานนางหาขวดได้เราได้อีกก็ยังเอากลับมาอยู่สวยกดอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกไป อ่ารวมทั้งสิ้นมันสิเบิดเท่าไหร่เถอะบึ้ง ว่าแล้วว่าออกอันสุดท้ายเลยสุดอันนี้ก็เอามาเอามา สุดขี้ให้ก็ได้ สวยกดอีกหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าลงมาแม่งว่าซาน เท่าไหร่จะว่าเบิดเท่าไหร่มาเนี่ย สวยแก้วยินดีด้วยคุณได้รับ อาร์คบูย่าเดย์นี่นะเบิดเท่าไหร่มาเนี่ย สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเพชรนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการอยากไปเติมหรืออยากไป อยากไปซุ่มเอาเจ้าตรงนี้เพชรประมาณนี้คอยเชื่อว่าแมงมันออกอันสุดท้ายที่เราแหละ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะผมอืมแก้วนั่นแหละ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเพชร สามสามห้าหนึ่งพี่น้องแก้วได้แน่นอนเสียก่อยอืมไปสุ่มกันเลย นี่แหละอืมรู้ว่าเค็มแต่เต็มใจอ่ะ หาขวด